เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเคลื่อนที่สัมพัทธ์มีสูตรตามนี้สามสูตรหนึ่ง สอง สาม การกระจัดของ A เมื่อสังเกตโดย B ก็คือเท่ากับการกระจัด A ลบการกระจัดของ B ความเร็วกับความเร่งก็เป็นในทำนองเดียวกันอ่ะคราวนี้มามาลองพิจารณาวัตถุวัตถุหนึ่งอยู่ในอวกาศเมื่อมันไม่มีอะไรเปรียบเทียบเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนมันมีความเร็วหรือเปล่าหรือว่ามันหยุดอยู่กับที่หรือว่ามันมันมีความเร่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยเมื่อเราไม่มีอะไรเป็นจุดอ้างอิง เรื่องที่แล้วมันเลยมีการตั้งแกนขึ้นมา ตั้งแกนสมมุติว่าให้เป็นแกน x y พอมีการตั้งแกนเนี่ยเราก็รู้ได้ว่าไอ้วัตถุเนี้ย มันอยู่ที่ตำแหน่ง สาม สอง ให้วัตถุนี้เป็น A แล้วกันอยู่ตำแหน่งสาม สอง เมื่อมันมีแกนเราก็จะรู้ได้ว่า A เนี่ยอยู่ไหนเราเลยเปรียบแกนเนี้ยเหมือนกับเป็นผู้สังเกต ให้ผู้สังเกตนี้คือ O อ่ะต่อมา O เนี่ยสังเกตเห็นวัตถุอีกวัตถุหนึ่ง ให้เป็นวัตถุ B วัตถุ B เนี่ยเมื่อ O เห็นเนี่ย O จะเห็น B อยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สี่ พอมันเป็นอย่างนี้ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรนี่ O ก็เห็น B อยู่หนึ่ง สี่ O ก็เห็น A อยู่สาม สอง คราวนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้ว B เนี่ยจะเห็น A อยู่ที่ตำแหน่งไหน จะเห็นสาม สองเหมือนเดิมไหม คำตอบคือไม่ ตอนที่ B เห็น A เนี่ย B ก็มีแกนของตัวเองเหมือนกัน ถ้าดูจากแกนเนี่ย B เนี่ยจะเห็น A อยู่ที่ตำแหน่งสอง สอง อ่าไม่ใช่สอง สอง สองลบสอง อันนี้คือสิ่งที่ B เห็น A อันเนี้ยเราเรียกว่า R A เมื่อสังเกตจาก B โดยมันก็เท่ากับตำแหน่งของ A ก็คือสาม สอง ลบกับตำแหน่งของ B ก็คือหนึ่ง สี่ ได้เป็นสองลบสอง อันนี้แหละคือที่มาของมัน ถ้าเราเขียนตำแหน่งเนี่ยเป็นเครื่องหมายเวกเตอร์ จะเห็นว่าของ B เวกเตอร์ B คือเส้นนี้ อันนี้คือเวกเตอร์ A เวกเตอร์ของ A เนี่ยเมื่อสังเกตโดย B มันก็คือการเอา A ลบ B นั่นหมายความว่ามันก็จะลากจาก B เนี่ยไป A อย่างนี้ เส้นนี้ก็คือเวกเตอร์ ของ A เมื่อสังเกตโดย B นั่นเอง ทั้งความเร็วแล้วก็ความเร่งมันก็จะเป็นในทำนองเดียวกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์กันเลย มากันที่โจทย์ข้อแรก จากโจทย์บอกว่ารถ A เนี่ยวิ่งใน curve ที่มีรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ด้วยความเร็วคงที่ก็คือ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยรถ B เนี่ยเคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็กำลังลดความเร็วลงด้วยอัตรา สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เขาให้หาความเร็วแล้วก็ความเร่งของรถ A เมื่อเทียบกับ B จากโจทย์เขาให้มาก็คือ R R เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อืม ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ วี เอ วี เอ เท่ากับ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ วี บี ให้มา แปดสิบเอ็ด เขียนล่างแล้วกัน วี บี แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มี slow down ก็คือมีความหน่วง ก็คือ A จะมีค่า ลบสาม เมตรต่อวิกำลังสอง สิ่งที่เขาให้หาก็คือหา V ของ A เทียบกับ B อ่า แล้วก็ A ของ A เทียบกับ B เริ่มกันที่ตัว V ก่อนละกัน วี เอ เทียบ B เท่ากับ วี เอ ลบ วี บี อ่ะ ง่ายๆอย่างนี้ เราจะใช้เวกเตอร์แล้วกันนะ วี เอ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ มีทิศขึ้น เอ่อ ห้าสิบสี่ เจ อันนี้ของ วี เอ แล้วก็ลบของ วี บี วี บี ทิศไปทางซ้าย ให้เป็นลบ แปดสิบเอ็ด ไอ ให้ขึ้นเป็นบวก แล้วก็ทางซ้ายเป็นลบ ก็ต้องเป็นลบ แปดสิบเอ็ด ไอ อืม เสร็จแล้ว วี เอ บี ก็จะได้เป็น อ่า แปดสิบเอ็ด ไอ แล้วก็บวก ห้าสิบสี่ เจ อ่า ถ้าจะหาขนาดมันก็ขนาด วี เอ บี ก็จะได้เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ หน่วยก็กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชั่วโมง เสร็จแล้วอันแรก ต่อไปความเร่ง เดี๋ยวมาวาดรูปหน่อยแล้วกัน R ของ A เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ของ B เป็นสีแดง ของ B เนี่ย ความเร็วเนี่ยมีทิศทางทางซ้ายถูกไหม แล้วมาบอกว่ามันกำลังช้าลง แสดงว่าความเร่งของมันเนี่ยจะต้องมีทิศตรงข้ามกับความเร็ว ดังนั้นความเร่งของ B มันควรจะมีทิศไปทางขวาอย่างนี้ ชึบ สาม เมตรต่อวิ ส่วนของ A เนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ หมายความว่าความเร่งในแนวในแนวแกน T ของ A เนี่ยเป็นศูนย์ มาวาดรูปหน่อยดีกว่า ของ A นะ อ่า นี่คือรถ A ตลอดเส้น curve เนี้ย A เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วคงที่ หมายความว่า เอ ที เนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็คือไม่มีทิศตาม เอ่อ tangent แกน tangent ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือ เอ เอ็น เนื่องจากมันวิ่งเป็นเส้นโค้งมันจึงมี เอ เอ็น อยู่ ซึ่ง เอ เอ็น ก็จะใช้จากสูตรที่เรียนครั้งที่แล้ว ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ V กำลังสองส่วนโล ซึ่ง V ของ A ก็เท่ากับที่โจทย์ให้มาก็คือ ห้าสิบสี่ เอ้ยไม่ใช่ เออ ห้าสิบสี่ ถูกแล้ว ห้าสิบสี่ อ่า เปลี่ยนหน่วยด้วย คูณ ห้าส่วนสิบแปด ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน โลก็คือรัศมีก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อืม อันนี้ก็คือ เอ เอ็น ซึ่งถ้าพอมาเขียนใน รูปนี้แล้ว เอ เอ็น ก็จะมีทิศ ไปอย่างนี้ชืบ อืม ถูกไหม จากจุดนี้ ก็จะมีทิศนี้ ก็คือต้องเข้าไปทางจุดศูนย์กลางของตัววงกลม อันนี้คือ เอ เอ็น อ่าเดี๋ยวกดลองกดเครื่องคิดเลขหา เอ เอ็น ได้ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวิ เพราะเราเปลี่ยนหน่วยแล้ว เปลี่ยนหน่วยตัวนี้เนาะ ที่เราเปลี่ยนหน่วย ได้ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวิ แล้วก็จากสูตรความเร่ง A เทียบ B มันก็คือ ความเร่งของ A ลบความเร่งของ B ของ A ก็คือลบ หนึ่งจุดห้า เพราะว่าให้ทางซ้ายเป็นลบ อ่า แล้วก็ลบกับของ B ของ B ก็ สาม ดังนั้นก็จะได้ความเร่งเป็น ลบ สี่จุดห้า เมตรต่อวิ อ่ะ ก็คือคำตอบ เรียบร้อย ข้อแรกผ่านไป ข้อต่อไปจะโจทย์บอกว่าเครื่องบินขนผู้โดยสารก็คือเครื่องบิน B เนี่ยมันบินมาไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า เขียนไปก่อน วี บี เท่ากับ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีเครื่องบินทหารบินลงไปทางใต้ด้วยความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย โอ้ย ก็คือ วี เอ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้หาความเร็วของ A ที่เห็นโดยผู้โดยสารที่อยู่ในเครื่องบิน B ว่ามีความเร็วเท่าไหร่ทิศทางยังไง ก็คือหา วี เอ เทียบ B นั่นเอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ง่ายมาก แล้วก็ตั้ง วี เอ วี เอ บี เท่ากับ วี เอ ลบ วี บี ได้เลย ก็ลบกันแบบเวกเตอร์ เราให้ อ่า นี่เขากำหนดแกนมาให้แล้ว ก็ขึ้นเป็นบวก ทิศเหนือเป็นบวก ตะวันออกเป็นบวก อืม วี บี อ่า วี เอ ก่อน วี เอ ไปทางทิศใต้ก็ได้ลบเป็นลบ หนึ่งพันสองร้อย ไอ แล้วก็ลบกับ วี บี วี บี ก็คือ แปดร้อย J ไม่ใช่สับกัน เดี๋ยว วี เอ เป็น J วี บี เป็น I อืม โอเค ดังนั้นก็จะได้เป็นลบแปดร้อย I แล้วก็ลบ หนึ่งพันสองร้อย J หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดถ้าจะหาขนาดก็กดเครื่องคิดเลขหาขนาดเลย ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปก็คือทิศทางก็คือตัวแทนเซตามันก็จะเท่ากับลบ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนด้วยลบแปดร้อย ตัวเซตาก็จะเท่ากับ arctan สิบสอง ส่วนแปด ก็คือคิดเลขอีกทีหนึ่งได้เป็นห้าสิบเอ่อห้า ห้าสิบหกจุดสามองศา คราวนี้เราต้องมาลองวาดรูปกันก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าไอ้ ห้าสิบหกจุดสาม องศาเนี่ย มันชี้ไปทางตรงไหน ลองมาวาดรูปกัน วี เอ มีทิศลง อย่างนี้ปึ๊บ วี บี ไปทางขวา วี เอ บี มันก็ต้องลากจาก B ไป A ก็คือ B อยู่นี่ ลากไป A ก็คือตรงนี้ มุมที่เกิดขึ้น มุม ห้าสิบหกจุดสาม จะเป็นมุม เมื่อเทียบกับแกน x ก็คือตรงนี้ นี่ก็คือมุมเซตา เวลาหาตัวแทนเซตาเราจะตั้งเป็น y ส่วน x ใช่ไหม ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย มุมที่เกิดขึ้นจะเป็นมุมเทียบแกน x มุมเทียบแกน x เท่านั้น ก็คือจะเป็นมุมนี้ ถ้ามันชี้ ถ้าชี้ไปทาง A เป็น quadrant หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นมุมนี้ ถ้าเป็น quadrant สี่ก็เป็นมุมนี้ quadrant สองก็จะเป็นมุมนี้ แล้วก็ quadrant สี่ก็จะเป็นมุมตรงนี้ อันนี้คือเซตา ถ้าเราใช้การหา y ส่วน x อย่างเงี้ยนะ เซตาจะเป็นมุมตรงนี้ ซึ่งก็คือมันหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ มุม ห้าสิบสามจุด เอ้ย ไม่ใช่ ห้าสิบหกจุดสาม องศา เมื่อเทียบกับตัวทิศตัวทิศตะวันตก โอเค